เมื่อไม่นานมานี้ครับ Sony เพิ่งจะวางจำหน่าย Xperia C4 แล้วก็ Xperia M4 Aqua ในบ้านเราไปนะครับ แต่ยังไม่ทันไรครับ ตอนนี้ครับ Xperia C5 Ultra และก็ Xperia M5 Dual ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ได้มาจ่อคิวเตรียมวางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในงานเปิดตัว Xperia C5 Ultra แล้วก็ Xperia M5 Dual นะครับ ก็มีการเปิดเผยสเปคข้อมูลต่างๆ รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ของทั้ง 2 รุ่นนี้ด้วย เริ่มกันที่ Xperia C5 Ultra ครับ สมาร์ทโฟนสายเซลฟี่นะครับ ใครเป็นแฟน Sony ก็จะรู้ดีว่ารหัส Xperia C เนี่ยหมายถึงสมาร์ทโฟนที่เน้นการถ่ายเซลฟี่ครับ มีกล้องหน้าเลนส์กว้างความละเอียดสูง เพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนที่ชอบการถ่ายเซลฟี่ ดีไซน์ของตัวเครื่องตอนนี้ก็ยังคงลักษณะของ Omni Balance เอาไว้นะครับ แต่ดีไซน์ต้นแบบตอนนี้ก็จะยึดตามหลักของ Xperia Z3 นะครับ โดยขอบเฟรมด้านข้างตัวเครื่องนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าก็จะมีสีอาจจะเป็นสีพลาสติกมาทาเคลือบอีกทีนึง แล้วก็บริเวณสี่มุมของตัวเครื่องก็จะเป็นตัวกันกระแทกนะฮะ ส่วนด้านหลังยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมครับ สเปคของ Xperia C5 Ultra นะครับ ตัวนี้ก็เน้นหน้าจอครับ หน้าจอขนาดใหญ่ 6 นิ้ว ความละเอียด Full HD ครับ ขอบด้านข้างนี่แคบมากๆ 0.8 มิลลิเมตรเท่านั้น CPU ที่ใช้เป็น MediaTek MT6752 Octa Core นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษ มีการปรับเป็น 64 บิตเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีแรมให้2 GB ROM 16 GB นะครับ ซึ่งจากที่เปิดเช็คดูเนี่ยก็เหลือให้ใช้งานประมาณ9 GB นะครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล รวมถึงกล้องหน้าด้วยครับ ความละเอียดเท่ากัน 13 ล้านพิกเซล มี LED flash ทั้งหน้าและหลังนะฮะ ส่วนสเปคของ Xperia M5 Dual นะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็น Dual หมายถึงว่าเป็นรุ่น Dual SIM ใช้งานได้ 2 ซิมนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็ลดขนาดหน้าจอลงมาครับ แต่เพิ่มสเปคเข้าไปนะฮะ มีหน้าจอขนาด 5 นิ้ว ความละเอียดก็ Full HD เหมือนกัน CPU ที่ใช้เป็น MediaTek Helio X10 มีแรมให้3 GB ROM 16 GB จุดเด่นของ Xperia M5 Dual ครับ คือกล้องหลัง 21.5 ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับระบบ Hybrid Auto Focus ครับ สามารถโฟกัสภาพได้เร็วภายใน 0.2 วินาทีเท่านั้น และยังมีฟีเจอร์ Lossless Zoom นะครับ คือเราสามารถจะซูมก่อนถ่ายได้ถึง 5 เท่านะครับ โดยที่ไม่เสียความละเอียดภาพไป ตอนนี้ครับ Xperia C5 Ultra ก็วางจำหน่ายในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับ ราคาอยู่ที่ 12,990 บาท มาครบ 3 สี ขาว เขียว ดำ ส่วนใครที่รอ Xperia M5 Dual อยู่นะครับ ก็ให้รออีกนิดนึงครับ ทาง Sony แจ้งว่าน่าจะเข้ามาจำหน่ายในช่วงงาน Thailand Mobile Expo ต้นเดือนตุลาคม
เรื่องราคาก็ซิบว่าหมื่นกลางๆ
สำหรับวันนี้ทีมงาน droidsans ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ